สวัสดีเอฟซี FC ของสว่างชาแนลทุกทุกานมาแล้วมาแล้วมือนีเฮาชิมาไทายดอกไม้นาบ้านให้เบิง่งบาเขาปลูกมันใ่ญ่สำเนลแล้วแล้วกะเขาชิปถ่ทายพักหรือว่าหมกเพชดอยู่หลังบ้านให้เบิ่งมันนอกว่ามัานชื่อขึ้นสำานียและหากระปลูกได้ได้ทิหนึ่งลวอะตามมาเบิ่งเขาชิปดรีวิวดอกไม้ ต้นดอกตะวินน้อยเขาเนี่นนี่เขาเริ่มเห็โดโค้งร่องน,นอ้ำเห็ดแต่อนี้ขุดขุดร่องน้ำเป็นร่อง,ของ,ของ,ของเขาหักขุดน้ำเป็นเหงือกขุดน้ำเป็นร่องเป็นร่องตัวนี้ต้นดอกทานตะวันหรือว่าดอกทานตะวินเขานี่แหละเด็กกำลัง,ลงปลูกได้ทิศที่สองันดอกไม้อันนี้มันขึ้นเองอันนี้นะอยู่ประเทศอันนี้เมืองหนาวนี่นะยำสโนูเปืือยแล้วก็ขึ้นเอง ไม่อะไนะดอกอย่างหัวละมซื้อมขึ้นตลอดอันนี้มันดอกซันตะวินเขาปลูกเป็นยอนเป็นยนใบบัวเป็นละปีมันก็สู้งเลยเนาะมาเริ่มหัเริ่มใ้เบริดตัวนี้มันท้ายเดือนห้าเมื่ออีกสองมือก็เป็นเดือนหกแล้วนี่นะอันนี้ก็ดอกไม้เขาแต่ว่าอันนี้ก็ดอกไมที่ออกดอกแล้วนี่นะคุณดูดิออกดอกแล้วนี่ครับดอกทันตะวินนี่เขากะ ปลูกเป็นงานอุทิธานตะวินน้อยอยนี่ยังบวซื้อักลูกิเร็วนี่นี่ดอกใหม่เอาสิออกแล้วปลูกทุกปีทุกปีบริโภคมม่ขึ้นออ่งนี้สนุเปลือ,อยแล้วมันก็ขึ้นรลดแต่วาน่อยอีกสงที่เด็ดอกบาดเลยสะจะดอกทาตนตะวินัรนเห็นบุญรถนี้ตะวินน้อยนี่หน่บนตวินใหญ่ตะวินใงญ่กำลังแตกต้นสิบปีไทยครับ ตัวนี้ก็มันดอกไม้มาจากแคนาดาเขาเลยเราปลูกบ้านเด่กก็มีวัดโอ้อยนี่บง่งปัวนี้เหี่วจุกแต็งอยาเหี่ยวเขาบงข่งเร็นเลี้ยงนี่นีคือบูสื่อโอ้ยตายนี่ข้า,ากระหดแนมแล้วพิบเป็นโคกหนองนา <c oughs> เห็นกรเห็ดโคกหนองนาอยู่ประเทศไทยประเทศลาวข้ากระุดเป็นร่องนะพุนิชไทยทั้งยาวเหมือนคนเดียวแต่คนนี้ข้าขุดเป็นร่องโอปวดน้ำป้ายฮุมเราปลูกตุ๊กตาจีนคันใดเฮาเรยจีนฮอด ปากทางกับประมาณสิบสามเมตรประมาณ10เมตรหอดผมหอดที่หึงประมาณ8เมตรคุณนะคุณหมดทางคุณต้นาน,นาเนี่ยปลูกผักหอมป้อมหรือภาษ,ษาไทยเรียกว่าผักชีผักชีกำล,ลังชิคืีอนหอดแน่นเลยนอนเฉลยเงียบอยู่ ทังข้างนี่ทังเกตดอกทานตะวินหน่อยพุดเต็มไม่คุณอันนี้ดอกไม้เขาออกมาจากนเานือเหินมันเลยพักกันแฮวี่ยเสามันเสียดใจดูเขานนี้ดอกเศรษฐีท่านผู้เห็นเป็นเศรษฐีท่านควรยุเชื่อดีนะดอกนี้อยู่ในเฮือนงามงามาเลยนะออกมาแล้วให้เดี๋ยวมาถึงแดดแล้วอ่อนลงอ่อนลง,ลงได้ตัดใบออกมาเนี่อันนี้คุณเอามาบุง้งใช่ไหมประมาณนี้อัน,นนี้อันนี้เดยอันนี้ดอกงามนี่ เขาออกจนในเงินข้างหลังมักยมมักกูดเขาก็ออกมาละจำลองชีวิตไทยให้เบิ่งข้างข้างยางเบื้องนี่ไงเขาปลูกก้อนมีดอกไม้สามสี่ก่อบนลังามได้เลยตัวนี้ชีมะหรือว่าสนุกเพื่อแล้ขึ้นอีกอันทั้งคันงเลยมันภาษาลาเมันผักของป้อมเนาะภาษาไทยเป็นผักชีแต่ว่ามีต้นนั่นนั้อันนี้เป็นต้นอันนี้โอ้โหุ่นน้ำแห้งหุ่นนี่ทานตะวันเงยตัวนี้นะโุกคนไอ้สมฝามูอจางพูดเลย อีกสองสามทีที่ทายฝ้านี้ก็มีเด่กฝ้านี้กําลังขึ้นเลย,เลยนี่มีแน,น่นเพื่อนนี่นี่ท่านไะวิ่งง่นี่กําลังแตกเอฟซีเลยได้โอกาสตีทายให้บุ่งนี้ดิโอ้กําลังขึ้นเพราะว่าเฮาหดนามม้ามันก็เลยนอนสลงง่องฝักบัวแห้งคนนี่อันนี้นะตัวเป็นบรรยากาศอยู่หน้าบ้านกับชิประมาณนี้แหละหน้าบ้านเขาเขามาพูกดอกไม้ดีนาะคุณว่าเลิกงานมาแล้วก็ได้เบิ่งไหนคุณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสุ่มสะโพกแต่ดอกที่มันมีชีวิตเนี่ยยำหนาวแล้วมันตายแล้วยำห่อนมันก็นขึ้นรุนแล้วเขาเอาดอกนั้มาเซมใส่เจลาวางกางนึงเขาขคนปลูกเองอันนี้เนี่ยามาใส่บนละสองสามต้นแล้วบันประมาณอีกเดือนนึงมาเบิ่งเพียงเอวเพื่อนเนี่ยเป็นทอดเดือนแปดเดือนเก้าเราถ่วมหัวดอกเหลืองคือดอก,ดอก,ดอกคูนนี่แหละนะบันยังชิบเป็นเบืองดีหลังบ้าน,านเขาปลูกอย่างเดียวแล้วเอาอย่างออกมาเลยนะอ้าว บ้านโอ้ยต้นมะยุมเขาออกมาจากในึ่งเหินมาถือแดดใบามาดเบิร์ตเอฟซีเลยคุณนะโอ้เข้าออมาออกมาได้สองมือเลยเนี่ยนะอันนี้กระถินต้นกระถินเขาเนี่ยคุณนะต้นมักเย่เลยเอามาจากฟลอริดาได้สี่ปีแล้วแต่ว่ามันออกมาใหม,ม่มเมลเฮดเป็นกลางจางจึงมันไม่จีใต้ซาแมนดินนะคุณนะอลองฟ้ามุกอุทธิศงที่ห้าเขาออกมา พักกระถินโอ้ต้นหมกยมพ่อนหนูนเห็นว่าสุดเด็ดอันนี้อันนี้ใบชะพูลัวใบนางเลิศเขาก็จะแล้วใบเลิศบนเด็กคนเขากระลัลงปลูกไม้ออกมาจะในเฮือนได้เนี่ยละเขามาบ่งไม่นี่สองสามทางพวกเด็กคน,นนี่เขาปลูกได้ทิศเดียวต้นดอกบัวันงามแยกทายให้เบิง้งซื้อตกแต่งฮะก็เอาลงนี่อีกเดือนนึงว่าิชายให้เบิ่งอีกนี่มตกแต่งฮะก็เอาลงนอ้อยๆเด็กคนจะเห็นสักหลัก มาเบิง่งคนเลยะจะอ,ออกมาจากในเฮือนผลละมากลากอันนี้แม่นพักใบมกนะกรูดทีนี้ผลล่าว่าใบชีหูดนะออกมาจากในเฮือน,นอ,อุจจาระเขาออกมาจากในบ้านเขาทุกปีไทยให้บุญตลอดดอกนี่นะนี่ต้นนี้ก็อบสิบปลายปีแล้วได้เนี่มันชีหอ,อดีสิบโลบุจต้นนี้เพิ่นหากะเลี้ยงได้สามสี่ปีแร่ว่าต้นมกมนยมในห่วยสิหอดีสิบปีแล้วเลยเกือบพร้อมลูกสาวแล้วลูกสาวชีหอดีสามสิบเลยนี่คุณ ออกมาจากในเฮือนอะไรน่ะมันก็จะกระดันเหว่เยหน่อยหนึ่งเด็กนี่ตัวปิดอะไรนี้มันถือเดดแล้วมันจะหมาดเดี๋ยว่าตัวน,นี้พักกะมาดามเริ่มปลูกแล้วสิ็จมาพักกระเทียมเนี่ยเขาเคยทายให้บึงเสน่ห์ก็เพราะว่าเราปลูกไว้ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีกานี่เลยเวลาสนูป,ปื่อยแล้วมันขึ้นเองนะอันนี้มันกระเทียมหนึ่งเพื่อเดี๋ยวมึงนี่จะดูโกรบ้ากใหญ่กว่านี้ yeah. มพุทธพุทธพุดอธพุทธนะต้นมันนะนี่นะต้นกระเทียมนี่นะพุทนะมนมาเริ่มเอฟซีพุทธนะเราปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนี่บัชนูเปืือยแล้วมันขึ Ô, ENNIS, ้นอ <lawsuit royable. S 1> ียู่เลยมาเบิ <hatten> after, ่งผลงานใหม่เราผักเพล้านี่กำลังปลูกเดี๋ยวมาหมักทัวทั่วพุ่นจะมากกล้าชนิดก้อนนี่ว่ามันเง่แล้วเขาจะไปบวมนี่ วัวหมักข้าวโพดนี่ข้าวโพดฮะวัวหมักสาลีลานะผักสาลีเขาเขากล้าเสียถางเป็นเบี้ยแล้วเขาจะาเ,จาาเอาเบี้ยบเขียสูตรไม่ลงเลยหมักเพลทกระหาลงนะหมักเพลทกระเดานี่ลงทิศเลี้ยนนีมม่มังงงมึงแงงยังถบูมี่ยังเธออ,อยากถ่ายใบนบื่อซื่อๆนี่ดิให้บเนาาเจ้าหมักสาลีหมักข้าวโพดเขาจะล้างแทงทิศน่ะเขาจะบวงได้เลยนี่เขากำลังแปลงบนให้มันอยู่โู้โหหมักไก่บนเก่าเป็นคนละนี่ นี่เต็มักษรีเฮานั่นแหละอยู่แล้วนะข้าวโพดนี่นะนี่มักเพ็ดกระล้าปลูกเด้สองสามหมื่นโอ้ยโอ้งูโอ้ยงูลายนี่พวกมีอย่างเดียวนาะเหมือนไปเบื้งไปเบื้งบนเฮาชีเอาอันน่ะเอาข้าวโพดเฮาลงอยู่หลังเฮ้ยข้างหลังบ้านเขาแป้งบนไปแล้วหญ้าเมื่อวานนี้ตัดหญ้าตัดหญี่แล้วเขามาใส่นี่นี่ที่ไก่เี่เขาปลูกนี่เนี่ยเมนเบิดเบิดแต่ว่าเัางหมดเลยเอาซะ พูดหรือว่อาปีซิมลูกออกฮะปลูกเก่งเลยนี่นี่ดีกายนี่เขาปลูกประมาณห้วยลอยกว่าต้นพวกนี้นี่นะแล้วปีนี้เขาถ่ายตัวน,นี้เบิง้งแล้วบริษัทเบิง้งปล่อยแนมส่บางหนึ่งนี่ดิอีกทิศหน้าเขาชิมาปลูกอันนี้มันบนัวเขาชิปลูกบักสลีหรือว่าข้าวโพดูดอะไรนะครับไปเบิ้งผักต่อยังบูมีอยังเทืยวห็นดิอันนี้ก็ได้หัวตะไคร่กระลังขึ้นไม่แท้ไม่ว่าคิงกามิโนเดียวนึ่ง สิประมาณนี่แหะมาเบืงบเองวันนี้เบือฟาดนั่นมีฟาดมันอีกแล้วปลูกหมกเพชรอีกนี่นกหะสิประมาณนี้แหละนี่แต่ว่าหอมเขาเยอะพุดหอมสารเนยนะครับคุณนะสารเนยอ้วนกระบอกกระเทียมมันี้มาเบืองหมกเพชรอีกฟาดหนึ่งแล้วปลูกสองฟาดเลยปลูกโดยทิศท,ที่สองนี่แหละเด้ยยอะฟาดในทางนั้นเยอ บมกทัวซลลโกลกทัวออกซิเจนไปบุอบอกเลกทั่วเยคุณทัวฝักยาวนี่นนะขุดบดเลยทัวอีกถะไม่นขึ้นเตอกออกจะสามใบแล้วเฮาก็ไปบุงบุ่งเบินมันล่ลนะประมาณนี้ตะคุณจะงส่วนมุมม่มเลือกการมันยังไม่ได้เข้าเงินนนี้เพียดกันน้อยอย,ยูอ่ก็ปลูกได้เนาะปลูกได้จาก ิดเดียวนึว้ยเนี่ยนี่ดิบน,บนเขาเจียวหมกทัวมาลงนี่ให้เ,เป็นห้องไวนะ้เนี่ออยตัวนี้เอาหญ้าใส่แล้วขัดหมักทั่วไงแล้วเขาก็ซื้อดินมาใส่อีกแล้วก็ถมหญ้าให้เป็นปุ๋ยเป็นไปไนุ๋ยเงาคนเลยนี่อี๋เงาห่อนพี่นะพี่สุดจำเงินน้อยของพี่ละมันเด็ดห้อนหลายเลยกลางตินกลางติ้นน้อยเป็นนี่ห้อนหลายเลยกลางตินทิศบนเสาบางนึงน,นี่มันห้อนแห่ห้อนมาตลอด มีบนชิยูที่มกางเึ้นอยู่หลังบ้านเา่มมมาออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนี้บนนี้กบนิใซ่มักถวยดี่นี่ข้างดิอีการได้ขึ้นอยู่ี่เล้กปี่เน้ข้างสูงไว้อีกคุณยังบนซอยไม้เถอะถ้าไปยืมจักซอยไม้ของนัชิสไตอันนี้คนงานพีการนี่ีเขาสิลูกสน นี่แหละบึงนี่เดี๋ยวบวนางสาวเมย์สาวเคธอย่าง,างานี้นบ,นบูมี่อย่างเื่นนี่นะอุกถังใหญ่ก็ไลายเท่าไรว่าครับจุบวชปลูกอย่างเช่นนี่ปลูกตะไคร่นี่คนนี่ตะไคร่ก็บูมขึ้นเทือนนี่ตัวนี้มาพริกเขือบวมอีกประมาณสองสามทิศจงึงทายรีวิวให้บึงห,งหงม,ม่์มาเป็นจดรนี่หาก็เริ่มนี่ทายเริ่มให้บึงจะซื้อน้องแต่สิประมาณนี่ละเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างละทายให้บึงซื้อๆว่าเฮาหาก็เริ่มผูกพรั้งนาเลยหากมานจะเฮ็ดเรื่องเสื้อเหตุการณ์ก็ยังบ่ได้อันเก้เถอะวันดีว่าบพุดพักแก้วเราก็เลยว่าถ่ายคลิปเล่นจังไม่คนนครับน่าเลยแต่สนวันนี้คนบดหน่อยะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วเนาะขอบคุณขอบใจนํา FC ของสว่าง Channel ที่ว่าติดตามชมเดือติดตามเบิ่งมาตลอดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ได้เด้อกดอย่างก็ Subscribe รต์นะติดตามภาษาไทยเฮาหนึ่ง หากได้4 5 0หซับสไคร์รย,ยังอีก5 5 0พปุ๊บหปลาทุกคนยังไรเลยเอ,าอ,อย้าพวกวยใหญ่ใหญ่ห้า,หางบายบายพบกันคลิปหนะ้าบายบาย